สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการคุยกันเรื่องคุกกี้ที่เคยกาก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันกลับมาโคตรเก่งนะครับทุกคน น่าสนใจใช่ไหมคอนเทนต์นี้ ก็สาเหตุที่คิดได้เนี่ยมันมาจากการที่ patch เนี้ยมีการอัปเดตฟังก์ชันใหม่มา เป็นพวก candy วิเศษทำให้ตัวเก่าๆเนี่ยกลับมาเทพหลายตัวเลย แล้วก็ยังมีการ buff ตัวเก่าๆเพิ่มด้วย ดังนั้น meta ก็เลยเปลี่ยนนะครับมีตัวผุดมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตั้งแต่เกมเปิดเซิร์ฟมาจนปัจจุบันเนี่ย patch ล่าสุด patch ฟินองเซีย มันมีตัวไหนกลับมาเก่งขึ้นอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับแถวแรกนะครับ ก็จะเรียกว่ากากไหมตัวนี้ผมมองว่ามันเคยเก่งแบบโคตรๆสุดๆเลย แล้วก็มี patch หนึ่งที่เป็น patch เกี่ยวกับทวิสลี่หรือจะเป็น patch ของดาโกโก้เนี่ยเพียวดูจะแบบ drop ที่สุดไปแล้วในบรรดา Ancient Legend ใช่ไหมแต่ปัจจุบันคนใช้ดาโกโก้น้อยลงนะครับ บางคนก็ใช้ทีม summon หรือว่าทีมที่ไม่มีดาโกโก้ ก็เลยทำให้เพียวเนี่ยกลับมาเก่งขึ้นบน rank Grandmaster ตั้งแต่ 1 2 3 เนี่ยเจอหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ ดังนั้นตัวนี้อาจจะไม่ได้กากนะ แต่ว่ามันเคยหายไป และตอนนี้ก็กลับมาเก่งแล้วนะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปกันทีละแถวนะ ขออนุญาต นับตั้งแต่เกมเปิดเซิร์ฟมาแต่ไม่ได้เรียงไทม์ไลน์นะครับ เพราะว่าจำไม่หมดนะ แถวนี้ไม่มี ต่อมานี่เลย ตัวคอนเทนต์เลยแวมไพร์นะครับสำหรับแวมไพร์เนี่ยเป็นคุกกี้ในตำนานที่เก่งตั้งแต่ patch แรกเลย ในยุคนั้นเนี่ยถ้าใครเคยใช้จะรู้เลยว่า damage แรง heal ตัวเองได้ดูดเลือดได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปได้กับหลากหลายทีม แล้วก็ใช้ได้ในเกือบทุกโหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลงด่านตีมังกรนู่นนี่นั่นแวมไพร์คือ the แบกแล้วก็พอหลังๆมาเนี่ยมันก็หายไปใช่ไหมมันก็จะติด meta เฉพาะทีมตีมังกร arena หอคอยอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่แล้วแต่ปัจจุบันมีฟังก์ชันใหม่มาก็คืออันนี้นะครับ เป็น candy วิเศษที่จะปลุกแบบความเทพของแวมไพร์มา ซึ่งถ้าใครที่เล่น arena จะรู้เลยว่าในช่วงนี้เจอแวมไพร์เกือบทุกกระดานที่คุณรีนะครับ มันเก่งจริง rank บนๆใช้กันเติมด้วยฟังก์ชันอันเนี้ย แนะนำเลยถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับ ปั้นให้เป็น 70 แล้วก็ทำไอ้ลูกอมเนี่ยมันจะเก่งกว่าพวก Ancient กับ Legend อีกไปทำกันนะครับ ตัวนี้แนะนำเลย น่าสนใจใช่ไหม ต่อมาก็เป็นตัวของสาย summon กันบ้างดีกว่านะครับ น้ำตาลหิมะ สำหรับคนที่เล่นตั้งแต่เกมเปิดเซิร์ฟจะรู้เลยว่า หิมะเนี่ยเป็นตัวที่แบบ ตอนเปิดเซิร์ฟใหม่ๆคือไม่มีใครใช้เลยเว้ยยาวเหยียดแบบยาวมากๆจนมาถึง patch ที่เริ่มมีทีม summon แล้วมันก็มีอยู่พักหนึ่งมีการ buff น้ำตาลหิมะมานะครับแล้วมันก็เก่งขึ้นชัดเจนไปกับทีม summon นี่คือโคตรเถื่อนทำให้เราลืมภาพความกากมันในยุคแรกไปแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเวลาเปิดกาชาได้จะรู้เลยว่าตัวนี้คือที่สุดแห่งความเกลือใช่ไหมใครเปิดได้ก็หยีแบบไม่อยากได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับน้องเก่งขึ้นมากไปกับทีม summon ได้ดีสุดๆน่าจะพอเห็นภาพกันนะครับ เวลเวตนะครับ สำหรับเวลเวตก็ ในตอนที่มันมาเนี่ยก็มีคนใช้กันเยอะนะแต่ถามว่ามันติด meta นานไหมไม่นานเท่าไหร่เนื่องจากข้อเสียใหญ่ๆของเวลเวตเลยคือมันเป็นแนวหน้าก็จริงแต่มันก็ถ้าเทียบกับสายป้องกันแล้วมันไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับทน damage ไม่ค่อยไหวเจอฉลามกัดตายได้ง่ายแล้วก็อีกอย่างเลยคือ cool time แม่งโคตรนานนะครับถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น cool time ประมาณ20หรือ22วินั่นแหละ ก็ใช้งานจริงลำบากแต่ก็ยังพอมีคนใช้นะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ patch ปัจจุบันนะครับมีการปรับบางส่วนให้มันดีขึ้นทั้งพลังชีวิตแล้วก็ปริมาณ cool time เนี่ยลดเหลือเพียงแค่15วินาทีนะครับดีขึ้นชัดเจนแล้วก็เล่นได้ง่ายไปได้กับทีม summon แล้วก็ทีมที่ต้องการกระชากแนวหลังก็ตอบโจทย์นะครับเก่งขึ้นทันตาหลังจากการ buff นะ นี่ ถัดไปนะครับเป็น ลูกรักของผมอีกหนึ่งตัว นี่ทับทิมเป็นคุกกี้ที่ เก่งใน patch แรกๆเช่นเดียวกัน patch แรกมันจะมาคู่กับสมุนไพรใช่ไหมใช้คู่กัน2ตัวฮิวแรงแล้วก็พอหมด patch นั้นไปเนี่ยคือทับทิมหายไปเลยคนอื่นนี่คือไม่เล่นเลยนะเว้ยแต่ผมใช้เพราะว่าใช้กับทีมตีไวในยุคนั้นนะครับเป็นทีมตีไวทับทิมจนตก meta มายาวๆแล้วรู้สึกว่าเมื่อประมาณ patch หรือ2 patch ก่อนเนี่ยทับทิมได้รับการ buff ใหม่นะครับเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มระยะเวลาการใช้ skill รวมถึงเพิ่มปริมาณน่าจะเพิ่ม damage ด้วยนะก็เลยทำให้น้องเนี่ยกลับมาติด meta เก่งมากนะครับไปได้กับหลากหลายทีมทีม summon ทีมตีไวทีมทั่วไป ได้หมดนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังคงเห็นแบบไปกับทีมแวมไพร์ได้ดีมากดังนั้นตัวนี้ต้องพูดนะครับทุกคนน้องเก่งจุง หมดแล้วแถวนี้ สมุนไพรนะครับ สมุนไพรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ buff มาเว้ย แต่คืออารมณ์มันจะคล้ายๆกับทับทิมแหละ ก็คือมันเก่งในยุคแรกใช่ไหมเก่ง สาเหตุที่มันเก่งในยุคแรกเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นน่ะยังไม่มีเพียวกัน คนก็จะมีตัวฮิวเป็นตัวเลือกน้อยมาก จะมีแค่สปาร์กิ้ง มิ้นช็อกโก้ แล้วก็คัสตาร์ดสมุนไพรพวกนี้ใช่ไหม แล้วสมุนไพรเนี่ยดูดีสุดนะครับ ก็เลยทำให้เป็นตัวแบกในยุคนั้น แล้วพอเพียวมาสมุนไพรก็หายไปยาวๆเลย หายแบบหายขาดไปเลย แทบจะไม่มีใครใช้ จนล่าสุดเมื่อประมาณ patch เอแคร์มั้งก็นานแล้วสักพัก ไอ้สมุนไพรเนี่ยกลับมาเก่ง เนื่องจาก skill บางส่วนนะครับ ก็คือการลบล้าง debuff ของเขาทำให้ buff ต่างๆ ที่มีการซ้อนทับ damage ติดต่อมาเรื่อยๆเนี่ย เวลาเจอสมุนไพรปุ๊บ คือหายทันที อารมณ์ก็จะเหมือนกับสมบัติแว่นตานะครับ ก็ถือว่าช่วยทีมได้เยอะนะ ถ้าเกิดเจอสายซ้อนทับเยอะๆ อย่างเอแคบาชูก้าเนี่ยคุณจะเล่นงานฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายใช่ไหมเวลาเจอสมุนไพรนี่ก็คือ ชิวๆอะครับ ติดมาดิไม่เคยกลัว ชัดเจนนะตัวนี้กลับมาเก่งด้วย skill บาง skill ของมันนะครับ ก็ไม่ได้รับการ buff อะไรมานะ ถัดไปเริ่มจะรู้กันแล้วเอสเปรสโซ่นะครับ นี่ก็เป็นตำนานตู้ rate ตัวแรก ใครที่เล่นเกมตั้งแต่วันที่เปิดเซิร์ฟวันแรกเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าแวมไพร์เอสเปรสโซ่ทับทิมแล้วเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากใช่ไหมดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลับมาด้วย เหมือนกับแวมไพร์เปียบฟังก์ชัน candy วิเศษนะครับทำให้เอสเป็นตัวที่ถ้าคุณทำ candy สำเร็จนะ เก่งกว่านางฟ้าทะเลครับทุกคนเก่งกว่านางฟ้าทะเลแบบที่ยังไม่ทำ candy อ่ะไม่รู้ไงว่าอนาคตนางฟ้ามันจะมี candy มาไหมแต่ตอนนี้ผมกล้า confirm เลยว่าถ้าคุณทำเอสได้เป็นบวก10ขึ้นไปเนี่ยมันจะน่าใช้มากๆ confirm เก่งขึ้นโคตรๆมันม่วงอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามัน skill อะไรยังไงเนื่องจากไม่ได้ทำเลยเนี่ยแล้วก็ จากที่เห็นมาใน arena ก็เจออยู่บ้างแต่ก็กล้า confirm เลยว่าถ้าคุณทำ candy เนี่ยมันเก่งกว่าเดิมแน่นอนเพราะอะไรเพราะตอนเดิมมันก็โคตรกากอยู่แล้วนะครับมันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วนะยังไงก็ต้องเก่งขึ้นนะครับ หมดไป ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรยังไม่มีตัวไหน buff นะครับทุกคนมีน้ำหมึก buff แล้วแต่ยังไม่ได้ลองว่ะยังไม่ confirm นะครับ นี่ข้ามไปมีมะม่วงนี่คืออาจจะแบบไม่ได้เทพขึ้นทันตาเห็นแต่ผมลองไปใน ID ลองเมื่อประมาณ2วันก่อนเฮ้ย buff มันดูดีขึ้นนะลงด่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมเอาไปลอง13มืดมา ปรับ monster ได้ค่อนข้างดีเนื่องจาก damage มันเป็นการผลัก monster นะครับก็ไปได้สวยแต่ไม่แนะนำให้ปั้นนะ ถ้าให้เทียบกับเดิมเนี่ยมันก็เก่งขึ้นเยอะไง ชูครีม อันนี้คือของจริงเว้ยกากโคตรๆแล้วก็มาเก่งโคตรๆเลย patch หนึ่งเมื่อประมาณน่าจะ3 เดือนก่อนมั้ง มีการ buff ชูครีมนะครับจากตัวที่แม่งกะโหลกกะลาทุกคนใครๆก็อยากได้เพราะว่ามันน่ารักแต่มันใช้งานจริงไม่ได้จนมันมีการ buff มาใหม่ด้วย skill ปริมาณการ heal แล้วก็ damage ที่เขาทำได้เนี่ยถือว่าแรงตอบโจทย์ใช้กันในทีมที่ต้องการ damage สูงๆบางทีมนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนผมก็เจอชูครีมมาก็ตอบโจทย์มากๆนะครับตัวนี้ ถัดไปเนี่ยผมรอไลแลก buff อยู่ไลแลกไม่ buff สักทีนะ มีไอเนี่ย buff มาใหม่แต่แม่งไม่เห็นจะเก่งขึ้นเลยดังนั้นเราไม่พูดนะครับ ถัดมาตัวนี้แม่งตำนานเหมือนกัน จิ้งจอกเก้าหางนะครับทุกคน มันเป็นตัวกิจกรรมตัวแรกใช่ไหมตอนมันมาใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นคนแบบยังปั้นคุกกี้กันได้ไม่เยอะแล้วคิดว่าตัวใหม่มันต้องเก่งเว้ยเติมแพ็ครูดแพ็คกันนะครับผมหมดให้กับน้องจิ้งจอกเนี่ยประมาณจำได้ดีเลยยุคนั้นเติมไปประมาณ 2,000 กว่าบาทแม่งได้น้องจิ้งจอกมาโคตรดีใจปั้นไปเป็นเลเวล30ปรากฏว่าสู้ใครไม่ได้เลยแล้วก็ ไม่เกิน3วันน้องหายจาก arena ไปเลย <laughs> ดังนั้นตัวเนี้ยสมัยก่อนคือโคตรกากแล้วมันก็ผ่านมาประมาณ1เลยเกือบจะเป็นปีอ่ะ มันมีการ buff มาใหม่ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมาใกล้ๆเคียงกับ patch summon ครับทำให้เนี่ยมันมีการ buff แล้วก็เอาไปใช้กันในทีม summon นะครับเอ้ยเอาไปใช้กันในทีมไอ้นี่ทีม stun นะครับไปกับกล้าหาญแล้วก็เห็นผลชัดเจนว่าดีกว่าทีม stun ยุคเก่าถ้า stun ยุคเก่าจะเป็น stun อัลมอนด์ใช่ไหมพอมีจิ้งจอกมาเนี่ยก็ไม่ต้องใช้อัลมอนด์แล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีขึ้นชัดเจนนะครับ หลักๆก็น่าจะหมดแล้วนะมีประมาณนี้ครับมันมีตัว rare แต่ไม่รู้เพื่อนๆจะเคยเล่นกันหรือเปล่าแบล็คเบอร์รี่ผมเล่นอยู่เป็นประจำใน ID ตัว rare นะครับมันเก่งขึ้นชัดเจนเว้ยน้องเนี่ยน่าจะเป็นตัว rare ที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็คือยุคเก่าอาจจะ damage แรงอย่างเดียว buff อาจจะไม่ค่อยนานแล้วก็ไม่ค่อยแข็ง patch นี้มีการ buff ใหม่ก็ได้ทั้ง damage ได้ทั้ง skill ที่ยาวนานมากขึ้นก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับคนที่อินดี้หน่อย โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าตกหล่นตัวไหนไปหรือเปล่านะหลายๆคนก็ดีใจที่ตัวเก่าๆมันกลับมาอย่างเอสเนี่ยหลายๆคนก็หลงรักมันใช่ไหมเพราะว่ามันน่ารักมันเท่อย่างเงี้ยคนก็จะชอบกันแต่ว่ามันใช้งานจริงไม่ได้ไงตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับอย่าลืมมาทำส่วนตัวแล้วผมชอบเวลเวทที่สุดละเนื่องจากมันเท่แล้วก็ skill ดูดุดันดี อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ